ขอเสียงปรบมือดังให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับผมทีมสตรีเหล็กนะครับทั้งสองแห่งนะครับช่วงเวลาที่พี่น้องรอคอยหรือว่ารอคอยนะครับมาถึงแล้วผู้เปิดสนามนะครับผู้เล่นทีมรพสต2หัววัวก็ประกอบ
สองห้องเปิดออกด้านข้างให้กับหมายเลข5หมายเลข5น้องตายตายเอาไปไม่ผ่าน หมายเลข17จะเปิดบอลมาให้กันผู้รักษาประตูชี้ไม้ชี้มือเปิดมาที่เป็นเลขนี้อะไรมาที่หมายเลข26จับบอลล็อกบอลแต่ไม่ผ่าน18เปิดบอลมาด้านหน้าให้กับมาลีมาลีตัดบอลออกไปด้านขวามาลียังได้บอลอยู่มาลีโยนบอลมาด้านหน้าไม่ผ่านสองห้องสองห้องเลย14เดี๋ยว สมพิษผู้เล่นของเราหมายเลข10เปิดบอลมาบอลยังอยู่ในหน้าประตูมาลีเตะมาลีต่อโอ้ตัดมาอีกผู้เล่นหัวเรือ โยกบอลมาให้กับหมายเลข9หมายเลข9ตามมาจะเล่นขวาแล้วคนเดียวไปหมายเลข9คนจะเล่นโอ้ ไปสะดุดล้มเลยครับผู้เล่นหมายเลข9ครับ แล้วบอลเจ๊เลย บอลติดนะครับให้เป็นทางมาสักครู่ผู้เล่นหมายเลข2เปิดบอลมาเลยนะไม่ผ่านสองห้องตัดบอลมา ไปที่หมายเลข18 22ตัดมาเลยนะ ล็อกบอลเตะเพียง ไปที่มาลีมาลีช้าครับนี่ผู้เล่นสองห้องตัดบอลมาแต่บอลยังอยู่ที่หน้าประตูสองห้องไปที่หมายเลข8หมายเลข8แล้วไงเบียดบอลเข้ามาหมายเลข9ล็อกบอลมาบอลมาที่กระถางสว่างมาลีแล้วไงยังแยกบอลอยู่มาลีแล้วบอลมาลีนี่ เอาไว้ได้โอ้โห แม่ ยิงสวยนะครับเมื่อสักครู่นี้ ไม่ทันสองห้องตัดบอลออกมาด้านข้างโดยปริชาไปที่สองพิษ สองพิษบุญมาแล้วบอลช้าครับหายใจก่อนสมพิษบอกว่าหายใจก่อนโอ้ยทำอะไรเนาะตะกี้เราพูดออกมาแล้ว เขาให้ใส่หัวใส่หัว แล้วบอลไปเลยนะไม่บอลอ้าวติดสองห้องตามบอลมาไอ้ที่มาเลยสิบเอ็ดได้บอลแล้วบอลมาเขียนบอลมาได้ได้เพื่อนบอล แต่บอลมาไม่พลาดผู้เล่นสองห้องครับ จะส่งบอลไปเพื่อนตัดบอลออกไปข้าง มาเรื่อยๆยืนของวันนั้นแต่บอลไปที่19เลย19ล็อกเข้าไปไม่พลาดสองห้องตัดบอลลงมา ได้บอลมาที่หมายเลข 7ของสองห้อง ช้ากันอยู่หมายเลข19ตัดบอลไปได้ ยังติดผู้เล่นสองห้องแล้วผู้เล่นลูกนี้ตัดบอลเข้าไป22ของหัววัวตัดบอลนะครับบอลเพียงออกไป ได้เปิดจากประตูขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มติดหมายเลข12วัว บอลเวียนมาที่ หมายเลข8นี่แปดได้บอลพระเจ้า ปะทะกันลงลูกลูกบอลนี่ครับนี่บอลเข้ามามากันที่หมายเลขเราเข้าไปเลยอันนี้เลยบอลขึ้นขึ้นไปเลยเพื่อรักษาประตูเลยโอ้ ผู้รักษาประตูมาไม่ทันครับเพื่อสักครู่นี่โอ้ โดยการทำนักกีฬาทั้งสองทีมครับเชิญที่การสนาม ผลผู้เล่นของรพสตหัววัวครับเอาชนะ ผู้เล่นรพสตทางห้องไปนะครับ1-0โอ้มันนะครับสำหรับบอลคู่พิเศษคู่นี้